สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครู Puli ทุกคนอยู่ที่หน้าจอเหมือนเดิมยังไม่ไปไหนเลยนะคะ หน้าจอ Facebook เพื่อนๆจะต้องให้เวลาตรงนี้นะคะ ในการเข้ามาตรวจสอบหน้าจอของตัวเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างอะไรคอยเข้ามาดูนะคะมาดูหน้าจอ แล้วก็พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะพอหน้าจอของเราแล้วใช่ไหมเราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่นะคะ จะมีคำว่าเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมไหนอะเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เพื่อจะไปดูว่าคลิป reels ของเรามีคนดูกี่คนมียอดวิวเท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้เราก็กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปเลย กดหรือยังยังไม่กด กดเพิ่มเติม กดเข้าไปแล้วกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีรูปภาพ reels คลิปวิดีโอ แล้วก็กดอันที่สองคือกดอันที่สามคือ reels นะกดเข้าไป ในหน้าจอของ reels ก็จะบอกหมดเลยว่าแต่ละคลิปที่เราลงมีคนดูเท่าไหร่เท่าไหร่ค่ะอย่างวันนี้ที่ลงไป คนดูสี่คนห้าคน คนดูน้อยมากนะคะ เยอะ แต่ว่าคนดูน้อยไม่เป็นไร หมายความว่าเราลงทุกวันนะมันก็จะเพิ่มโอกาสการมองเห็น และคลิปที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้อันใหม่ก็จะไปดันยอดเดิมนะคะนี่มีคนดูสองสามคน หลังจากที่เราเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยกดคำว่าเพิ่มเติมเขาก็จะบอกหมดเลยว่าแต่ละคลิปมีคนดูเท่าไหร่ เพื่อนลองไปเช็คของตัวเองนะคะ